นั้นตาผ้ามัว มองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะ ไปหาหมอไง หมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อ คุณต้องลอก ถ้าไม่ลอกตาคุณจะมองไม่เห็น เพื่อนไงแนะนำไง บอกลองกินตัวนี้ดู ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทค กินแล้วมันก็ดีขึ้น ไปหาหมอหมอบอกไม่ต้องลอกแล้วตาคุณน่ะ รู้สึกว่าตาคุณจะดีแล้วนะ คราวนี้ฉันก็กินเรื่อยมา มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ตาก็มองเห็น
การเป็นต้อต้อเนื้อค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้ผ่า แต่ป้าก็ไม่ผ่า ป้าก็เลยลองซื้อมาทานดู แล้วก็อาการมันก็ดีขึ้นมา สักสิบวันนะรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้น มันก็จะสว่างขึ้น ดีมากเลยค่ะ ดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยค่ะ มันก็ไม่แพง มันก็คุ้มราคา ลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะ แล้วก็สายตาเราก็ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
ตามันถ้าดูหนังสือตัวเล็ก ๆ อย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเนี่ย ถ้ามองแสงไฟประมาณสัก สามสิบสี่สิบเมตรนี่มันจะเป็นสองดวงเลย ก็มาเจอเนี่ยดีคอนแทค เอามากินได้กล่องหนึ่งดูหนังสือตัวเล็กนี่อ่านออกแล้วเนี่ย ตาก็เริ่มเริ่มเห็นชัดขึ้น ชัดเจน ถ้าใครเป็นเรื่องตาเกี่ยวกับตานี่ก็ขอให้กินดีคอนแทค ผมกินแล้วรู้สึกว่าจะดูอ่านหนังสือได้คล่อง อ่านหนังสือได้เห็นชัด
ผมเป็น เบาหวาน เสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกขึ้นตา แสบตาครับ แสบตาแล้วก็ตามันฝ้า มองอะไรไม่ค่อยชัด แล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็ก็รู้สึกว่าตามันแจ่มใสดี ดีคอนแทคเขาดี ลองซื้อดีคอนแทคเขาไปรับประทาน แล้วก็คุณจะรู้สึกสบายใจ แล้วก็ตาจะแจ่มใสดีขึ้นมากครับ
นะครับเป็นเจ้าของกิจการเมื่อใช้จอคอมพิวเตอร์มากๆ หรือบางทีเนี่ยใช้แท็บเล็ตใช้มือถือเป็นเวลาหลาย ๆ ชั่วโมงตรงสายตาเนี่ยที่ผมเป็นอยู่เนี่ยก็คือจะพร่ามัว เบลอ แล้วก็ปวดตาเพิ่มว่าได้น้องคนหนึ่งแนะนำให้ทานดีคอนแทค ซึ่งจะช่วยสายตาได้ ผมก็ลองทานดู ปรากฏว่ามันดีอะครับ ทานไปได้แค่ไม่กี่วัน ความรู้สึกเมื่อยล้าสายตาเนี่ยจะหายไปหมดเลยครับที่มองภาพซ้อนกลับมาคมชัดดี
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน